ขออีกทีขออีกที อ้าว ยูริก็จะเอาฟอนคอนวันมาขึ้นอีกแล้วนะครับ เห็นเราเอาขึ้นก็จะขึ้นตามเรานะครับไป วันนี้ ห้าธันวาครับ เอาเอาไปได้แล้ว วันนี้ห้าธันวาครับ น่าจะมีลมนะตอนเช้าเช้า เมื่อกี้ลมล่างก็มี ไม่เป็นไรเราว่าวเบา วันนี้เอาว่าว ร้อยแปดสิบครับว่าวคันเบ็ด ตัวเก่าสีชมพู มาปล่อยครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไง นะ น่าจะดี เล่นว่าวอะนะครับถ้ามันมีลมเนี่ยเรา เราไม่ต้องไปวิ่งอะไรมากมายหรอกครับไม่ต้อง วิ่งแรงวิ่งเร็ววิ่งไกลนะครับไม่ต้องหรอก มันจะขึ้นนะครับวิ่งนิดหน่อยมันก็ขึ้นครับ นะ อ่ะ ครับ โน่นครับ เอ้า ขออีกทีขออีกที ไปอีกทีครับ อ้าว อยู่ โอเคครับอยู่ อยู่ลมละ อยู่ลม ลมล่างไม่มีครับ โอเค พอได้ครับต้องค่อยๆปล่อยเชือกครับ ต้องเลี้ยงว่าวดีๆเลยครับเพราะว่าลมล่างไม่มี ลมบนมีครับลมบนอยู่สูงอยู่ ลมบนอยู่สูงเลย ลมบนอยู่สูงครับ พระจันทร์พระจันทร์โน้นพระจันทร์ โน้นพระจันทร์อยู่โน้นข้างหลังอะ อืม โอ้ โอเคแรงดิ
เลอะ อ้าวบังกล้อง ใช่ไหม พอดึง
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีคนมาแย่งเล่นแล้ว <laughs> มีคนมาแย่งเล่นแล้วเนี่ยโอ เคครับวันนี้ฟ้าเริ่มสว่างครับ สวัสดีนะครับ ของเช้าวันที่ ห้าธันวาครับยังไม่ได้สวัสดีเลยเมื่อกี้ฟ้าก็ยังไม่ค่อยสว่างนะ ว่าว ลมล่างก็ทุลักทุเลครับแต่ว่าลมบนเนี่ยมีครับ นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแคปหน้าจอไว้ให้เหมือนเดิมนะครับว่า ในตอนที่ผมเล่นเนี่ยประมาณหกโมงเกือบเกือบจะหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงเช้า อากาศ ไม่หนาวมากนะครับยี่สิบสี่องศานะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอไว้ให้ดูนะครับว่าลมเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ลมประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแล้วก็ โอ้วันนี้มีลมทั้งวันเลยไปยันยันยันหกโมงเย็นเลยนะครับ แต่ตอนช่วงทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยดีเดี๋ยวลองดูนะครับว่า มันจะดีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้ว่าวตัวนี้ผมไม่ได้ติดไฟนะครับ ไม่ได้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 เปิดไฟนะครับติดไฟอยู่แต่ไม่ได้เปิดไฟนะครับ แล้วก็ ถอดแบตเตอรี่ลงมานะครับ ผมเอาไว้ไหนละ นะครับก็ถอดแบตเตอรี่ลงมาแล้วนะครับใช้เชือกเบอร์สี่สิบห้าในการเล่นนะครับ เชือกเบอร์สี่สิบห้านี่ก็ ก็เหนียวครับผมว่าเหนียวเลยแหละนะครับ แต่ถ้าเล่นแล้วมันดึงตึงมากนะครับผมว่ามันเส้นเส้นมันเล็กประมาณประมาณสองมิลอะไรเงี้ย มันก็จะบาดมือเรานะครับต้องใส่ถุงมือตอนเก็บลงนะ แต่เหนียวว่าเหนียวแน่นอนนะครับเพราะว่าผมลอง มันติดต้นไม้แล้วผมดึงนะครับดึงยังไงก็ดึงไม่ขาดนะครับผมต้องตัด คือดึงจนแบบ ผมว่าน่าจะแรงแรงดึงเนี่ยหลายหลายปอนด์หลายกิโลเลยแหละนะครับ โอเคนะครับ ดูครับ โอเคนะครับ ดูครับลมล่างนี่เงียบสงบเลยเห็นไหมครับ ลมล่างนี่เงียบสงบเลยนะครับ เงียบเลยนะครับ แต่ลมบนเนี่ยดีมาก นะครับ ลมบนนี้ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะดีอย่างเงี้ยไปทั้งวันนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน วันนี้ก็น่าจะเล่นได้ทั้งวันนะครับ โอเคไปฟังสนุกกันดีกว่านะครับไป ก็จะมีคนมาแย่งเล่นครับตอนนี้
ก็คือมาปกติเหรอ แค่นี้พอปะ
อากาศดีไหมพ่อ อากาศดีไหม อากาศดีหรือเปล่า พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย ไง ก็ใช้ได้สิ อากาศนะไม่ใช่ผมจะมาใช้ได้ <laughs> ตอนนี้ อากาศดีครับเดี๋ยว ยูริก็จะเอาฟอนคอนวันมาขึ้นอีกแล้วนะครับ เห็นเราเอาขึ้นก็จะขึ้นตามเรานะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ไปลุยกัน
มาดิ
คุณคนนั้นก็จะฉวยโอกาสนะครับ โอเค
คุณเซลนะฮะ
อ่ะไปมัด
มาดีเนาะ
ก็ถือว่ามีลมครับพอที่จะเล่นได้นะครับสำหรับพื้นที่ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะ รวมถึงพื้นที่ที่ อยู่ในพื้นที่ลมเดียวกันด้วยนะครับพื้นที่ใกล้เคียง นะน่าจะพอมี มัดมั่วหรือเปล่าเนี่ย
ยังมั่วดิ
ช่วยช่วยช่วย
แม่เราก็จะช่วยโอกาสนะครับ
ตัวเล็ก
อ่ะ
อันนี้ว่าวกี่เมตรนะ
ร้อยห้าสิบ
ปจุฬาสองห้องเลยละมั่ว
เอ้าเออใช่ทำไม จะไปปล่อยวะ
โอเค
ส่งห้องมาโอ้
ก็ ตอนนี้นะครับอ่ะโหมอมหมดเลยนะครับมอมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างบ้านผมนะก็ยังมีพื้นที่วิ่งว่าวอยู่นะครับ อาเขาก็ยังไม่ได้ ปลูก ข้าวโพดหรืออะไรนะครับ ข้าวโพดที่ขึ้นนี่ก็เป็นข้าวโพดที่ มันหลงเหลือจากการทำไร่ครั้งก่อนนะครับ เม็ดมันร่วงมันหล่นมันก็ ขึ้นนะครับ เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นข้าวโพดที่ แกปลูกใหม่นะเราก็วิ่งได้อยู่ โชคดีไปนะครับ มาดูว่ายูริจะวิ่งถึงลมบนไหมนะครับเพราะว่าวันนี้ลมบนจะอยู่สูงเลยทีเดียว ว่าวต้อง เบาครับ คือว่าวเบาที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวเบาที่เป็นแบบเบาอ่อนแออะไรนะผมพยายามจะทำให้มันเบาแต่ว่าแข็งแรง ลมมาแล้วไป อากาศดีครับเย็นสบาย แดดยังไม่ออก ก็ตื่นมาเช้าๆครับ เล่นว่าว ปลดปล่อยพลังงาน ถึงลมบนหรือยังนะ ฮะ ถึงหรือยัง แล้วทำไมไม่เอาเสื้อเบอร์ เอ็ม มาใส่อ่ะ เสื้อเบอร์ เอ็ม ก็มี
โอ้ my god เข้า my god เข้า my god
เชือกเบอร์อะไรมาเล่นนะ
สี่ห้า
อืม เอาไป ถึงถึงหรือยังลมบนนะ
ถึงแล้ว
เอาสูงสูงเลยนะ
ถึงเท่าไหร่เนี่ย เราไปต่อยขึ้นระดับสบาย
อืม
แม่ลองมันถึงสิ เออ
เออเออ
อะไรคะ
เออ เออเออ เออ จะพัดลมทำไม
โอเคค่ะ
มองไม่เห็นเลย เมื่อกี้ลมกันโชกมาครับขอน หลุดไปโน่นเลยครับ เอ๊ยยังอยู่กับเรา ไปกันต่อ สองตัวเลยครับตอนนี้ นี้ว่าวจุฬาร้อยแปดสิบครับ ร้อยแปดสิบเซนติเมตร ร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับตัวนี้ ในตอนนี้นะครับเราก็ปล่อยว่าวจุฬานะครับขึ้นไปสองตัวแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็เอาว่าวจุฬาหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสีชมพูนะครับว่าวคันเบ็ดตัวเก่านะครับของเราขึ้นไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ติดไฟนะครับเพราะว่าเราเล่นตอนกลางวันผมก็ เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นไปบินขึ้นไปก่อนนะครับ ทดลองลม แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยยูริก็เอาว่าวจุฬาฟอนคอนวันนะครับเป็นว่าวจุฬาหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรสีเขียวของเขานะครับ ก็เอาขึ้นไป ลมบนดีครับในช่วงประมาณเจ็ดโมงของวันที่ห้าธันวานะครับแต่ว่าลมบนเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเราต้องมีระยะในการวิ่งนิดนึงนะครับเพื่อส่งว่าวให้ขึ้นไปเจอลมที่พัดแรงอยู่ด้านบนนะครับแล้วตอนเนี้ย เชือกดึงตึงมากนะครับอันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเล่น เชือกเบอร์สี่สิบห้านี่ก็สบายครับ เชือกเบอร์สี่สิบห้าเนี่ยผมลองใช้ ผมที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะมันติดต้นไม้นะ แล้วผมดึงนะครับ ดึงพยายามจะให้มันหลุดนะครับ ปรากฏมันไม่หลุด แล้วมันก็ไม่ขาดด้วยนะครับ จนผมต้องตัดนะครับ สุดท้ายผมต้องเอา เอาไอ้ ตะขอเกี่ยวมะพร้าวอะตะขอสอยมะพร้าวเนี่ยเอาไปตัดมันนะครับ ถึงสามารถเก็บได้นะครับ วันนั้นก็เสียเชือกไปนิดนึงนะครับ ก็เหนียวครับเล่นได้นะครับร้อยแปดสิบนะครับ ก็เล่นได้นะครับ เบอร์สี่สิบห้าเล่นได้ แต่มันก็จะมีความคมนะครับ เพราะเส้นมันเล็ก ถ้าถ้ามันดึง ตึงๆเจอลมแรงๆเนี่ยเราต้องใช้ถุงมือนะครับ เป็นถุงมือแบบมียางนะ มันจะสาวดีมากเลย แล้วก็ ในวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีลมทั้งวันนะ เท่าที่ผมดูพยากรณ์อากาศนะครับ ลมก็น่าจะดีทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะลมบนเนี่ยผมว่าน่าจะแรงดีทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่มีว่าวนะ ก็วันนี้ลองดูสนุกแน่นอนนะครับ ช่วงเช้านะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะเล่นว่าวแล้วก็เก็บบรรยากาศ ทั้งวันนะครับ ของวันที่ห้านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ติดตามชมนะครับ มีอะไรสนุกๆแน่นอน ผมว่าลมดีๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเจอกันโอเคนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบคอนเทนต์ที่พวกเราทำนะครับ ก็รบกวนนะครับ กดติดตามกดหัวใจมีอะไรสงสัย กดคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลา ผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ ผมหยกลพบุรีครับ ใช้ชื่อนี้ทุกที่ทุกเวลา มีปัญหาเรื่องว่าวเรื่องสนูอยากปรึกษา ทักหาหยกลพบุรีได้ทุกที่ทุกเวลา เราเจอกันครับเพื่อนๆ เจอกัน บ๊ายบาย
I can hear it, I can hear it, oh.